คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P P E แหลก
มาเลยบีม
ทำอะไร
เล่นเกมนี่ไง
หมันต้องท้ากัน1-1เลยเหรอ
ใช่เพราะต่อยกันในเจ็บตัว
มันขิงใช่ไหม
ในเกมเนี่ยเจ็บใจ
อะไรขิงเหรอ
มันต้องการน้ำขิงมากเลยดูมันไอดิ
เอางี้ป๊อปพี่เล็กอยู่ข้างใครพี่มาวัดเลย
ครับผม พี่อยู่ข้างแป๊ก
กูเป็นคนตัดสินให้
อะไร อะไร
ค่าตัวพวกมึงวันนี้วางตรงกลางใครชนะได้ไป
เฮ้ยผมได้เยอะกว่ามันคุ้มเลยผมแพ้มันทำไง
เอาดิ
ก็เอาผมรับได้หมดอ่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ROV นะครับ
ครับผม
ก็อันนี้
มึงเลี้ยงกูด้วยนะ
พี่อยู่ฝั่งผมใช่ไหม
ใช่
เป็นค่าตัวผมก็ค่าตัวพี่วางอันนี้พี่เล็กอยู่กับพี่แป๊กเป็นค่าตัวพี่เล็กกับพี่
เอาไหมพี่
กูรอด
มึงด้วยไอ้ป๊อปพี่เล็กเอาไหม
ได้เอา
โอ้พี่เล็กยอมใช่
ยอม
มา
ไหมทำไมพี่เล็กยอมง่ายจังวะ
ครึ่งหลอด
ป๊อปแต่พี่ยืมตังค์ป๊อปลงไปก่อนนะ
โอ้ย แบ็คมึงเล่นลิกเตอร์เหรอ
ใช่สิ
โหดเปล่า
โหดที่สุด
ไอ้บิมเล่นอะไรเนี่ยเอ้ามึงเล่นฟินิกซ์เหรอฟาดดิฟาดฟาด ว้า
เฟิร์สบัตรเลย
แป๊กอย่าทำเป็นเล่นไปนะแป๊กนะ
เดี๋ยว
แพ็คถามจริงมันต้องเข้าแต่พุ่มวะ
เอา
มึงไม่บวกกันตรงๆไปเลยตัวมึงอมตะนะ
ใช่
อมตะอะไรโดนมันยิงพุนเลยเนี่ย
ไม่มาก็กลับบ้านแล้วนะ
กูพูดเลยว่ามึงต้องออก damage นะเอ้ยทำไมมึงเต็มอีกแล้ววะเอามันเติมเลือดได้เหรอ
แม่งตีแต่ป้อม
มีคนขอบคุณ
สวัสดีพี่พีท
เอ้ยมึงอยู่นี่เรียกไม่ต้อง
กลับบ้านแล้ว เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ทำงานวันนี้มากินข้าว
มา มึงหยุดเล่นก่อน
อะไรเรา
เดี๋ยวอีกเกมนึงเดี๋ยวไปวัดกัน
หัวร้อนแล้วเนี่ย
เอาน้ำแข็งมาดิน้ำแข็งมาดิ ไม่จะบอกนิดนึงเล่น RoV
เนี่ยเล่นเกม
วันที่15ธันวาไม่มีนัดกองไปเจอที่บ้าน
ทำไมเนี่ยอะไรอ่ะ
RoV วันที่15ธันวาเขาแจกรางวัลแจกทุกชั่วโมงด้วย
เหรอ
เขาจะมีทุกชั่วโมงเขาจะมีเขาดาวอยู่ใช่ป่ะเหมือน15นาที15 14 13อะไรอย่างเงี้ยลดไปเรื่อยๆ
ครับ
สำหรับคนที่เร็วที่สุดเท่านั้น
อ๋อ
แล้วรางวัลไม่ธรรมดานะ
ต้องมีอะไรบ้างอะไรบ้าง
มีทองคำ1สลึง
เฮ้ย
ในกาจีช็อค
โอ้
กระเป๋าเครื่องสำอาง
โห
แล้วที่มาร้านเนี้ย
ครับ
กุ้งทองซีฟู้ดเนี่ยใน RoV เนี่ยมี gift voucher แจกด้วยเว้ย 1,500 บาท
อ๋อ สำหรับมากินร้านนี้เลยโดยเฉพาะ
ใช่ แล้วก็มี item ในเกมแจก
โอ้ item น่าสนใจต้องวันที่15เท่านั้นใช่ไหม
วันเดียว
เริ่มสตาร์ท00เลยป่ะ
พอเที่ยงคืนปุ๊บเขาไปกดปุ๊บ ถ้าหมดแล้วมันหมดไปเลยนะต้องไปรอตอนที่ตี 1:00 จนถึงตี 1:15คือ
อ๋อชั่วโมงต่อไปคือมันชั่วโมงละครั้งอะแหละ
ใช่
ทุกชั่วโมง
ว่าง่าย
ทุกชั่วโมงแจก
เลย
ๆ15 ธันวานี้เท่านั้นช้าหมดอดเดอร์ใช้คำนี้ได้เลย
อดเลยนะครับอดแบบอย่าหาว่าผมไม่บอกอันนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่
นะพี่นะ
RoV จัดขึ้นนะฮะ
ครับผมแต่ตอนเนี้ยหิวข้าว
บอกไว้เลย มึงสั่งเดี๋ยวกูจะแนะนำให้ร้านนี้
เล่นเกมอ่ะพี่ต้องเลี้ยงผมนะ
เดี๋ยวกูจะเอาค่าตัวพี่เล็กกับค่าตัวแปลกมาเลี้ยงมื้อนี้เจ้าเบอร์นี่เราไม่โกงนะ
อ่ะ
ไม่โกง
ไม่โกง
โอเคอันนั้นกุ้งมังกรครับ
มังกรไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่กุ้ง แหมมีกุ้งมังกร
ไหนมีอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
ได้พี่มา
ถ้ามือนี้ต้องเสียตังค์จะกินแพงที่สุดอ่ะ
พี่ร้านกุ้งทองซีฟู้ดนะครับผมนี่ดูอาหาร
อยู่แถวพระราม 4
เขาเรียกว่าตรงแยกเกษมราษฎร์
แยกเกษมราษฎร์
เอางี้เดี๋ยวพอกูกินเสร็จใช่ป่ะมึงวัดอีกเกมหนึ่งถ้าชนะไอ้บีมได้กูเบิ้ลค่าตัวให้2 เท่า
เออแต่ถ้าผมชนะผมได้อะไร
ไอ้ที่เบิ้ลอ่ะกูให้มึงเท่าหนึ่งแบ่งกูเท่าหนึ่ง
เออถ้าอย่างนี้ผมเล่นด้วยใจเลย
นี่สั่งเลยดีกว่าสั่งอาหารเลยฮะเอากุ้งแม่น้ำทอดเกลือโบราณครับผม
เอออย่าง
เออ
ดีใจ
น้อยเสียตังค์ก็ได้กินของแพงวะ
ชูชีกุ้งแชบ๊วยครับผมเอากุ้งแม่น้ำเผาครับ จัมโบ้จัมโบ้เนื้อปูผัดผง โสเภณีครับผมกุ้งอบวุ้นเส้น อะไรกะเพรามันมี กะเพรากุ้งอบวุ้นเส้นเหรอแล้วก็ทอดมันกุ้งแล้วก็ปลาหมึกย่างครับเอาเป็นหมึกไข่นะหมูแดดเดียวครับผมยำผักบุ้งกรอบกินไหม
กินผักบุ้งชอบกินผักบุ้ง
เอาข้าวผัดปูจานใหญ่
พอแล้วเหรอพี่
10 อย่างก่อน เสียตังค์มื้อนี้คุ้มไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้าคนชนะ
ไม่เป็นไรว่าเดี๋ยวผมชนะอีกเกมหนึ่งผมก็กินได้เยอะ
ก็แบ่งกันกิน
ถึงเวลาจริงๆอ่ะกูอยากจะเห็นจริงไอ้คนขิงไม่ขิงเบื่อบางที อยากให้กู
หนึ่งหนึ่งกับผมมั้ยล่ะพี่อ่ะ
มึง on air เลยเฮียมึง on air มา
เอาค่าตัวพี่มาเลยมั้ยล่ะ
เอาเมื่อไหร่สัตว์ได้มา
ขอไปฉี่ก่อน
เดี๋ยวเราหาแป๊บนึงนะครับ ไป อย่าไม่ใช่ไปแอบเล่นนะแป๊กยอมแพ้เขาไปเถอะสู้เขาไม่ได้ น่ากินว่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
นี่น่ากินมาก เล็กครับ โอ้ยดีใจเนอะเอาตังค์น้องมากินเอง มีความสุขจัง
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
นี่ตังค์ให้แป๊กใช่ไหมกูจะกินอย่างดี
เดี๋ยวได้คืนอีกเม็ดนึง
พี่เล็กครับผม ปูนิ่มวันนี้โอ้ย บีมขอบคุณมากนะสำหรับอาหารมื้ออร่อยมื้อนี้
ปูอย่างนิ่มอ่ะ
คนหน้าหมั่นไส้เลยว่ะแป๊ก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
คืนหน้าเลยแป๊กอย่าเอาคืน
ดูว่ากิน โอ้ย เกมหน้าเรากินได้2 เท่าเลยนะพี่เพราะผมชนะ
เออ เออเราไม่นึกถึงว่าเราได้อดกิน2-3 วันเลยอ่ะ
ไม่ มั่นใจมาก
อร่อยไหมมันจะหวานกว่าปกติหรือเปล่า
หวานมากเพราะมันเป็นหวานหมูหวานหมู
อืม
ที่ผมเพิ่งรู้นะว่าเงินพี่เล็กเงินในแพ็คมันอร่อยอย่างนี้
หัวเริ่มร้อนแล้ว
ทำกล้องหล่นได้ไหมวะ
อืม อย่าเลย
เดี๋ยวเราไปเอาคืนในเกม
อืม
อะไรครับผม
แม่น้ำจัมโบ้เผาครับ
อุ้ย
แม่น้ำจัมโบ้เผาครับ
ที่กินปูอ่ะ
ทำไมพี่
เหมือนรู้สึกเหมือนกินหมู
อืม เฮ้ยเย้โฟกัสไม่เข้า โอ้ไม่เข้าสักทีเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ละอันนี้ส่วนตัวละ บีมเว้ย มาเร็วมาลองเว้ยปูนิ่มทอดกระเทียมเว้ย กินเยอะให้มันดูหน่อยดิเราชนะแล้วเว้ยดูแล้วหันหน้าไปทางมันเว้ย
โอ้ ดูดูดูโอ
โอ้เสียง
้ หันมามองกล้องกูด้วย
มันปูแหละพี่แต่ว่า
เหมือนอะไร
เงินหมู
อืม
บีมเรายังไงก็ต้องเย้ยเขานะเว้ยมา
เฮ้ย
มาลองเย้ยเขาเว้ยเปลี่ยนเป้าหมายมั่งเงินพี่เล็กด้วยนะเว้ยกวนตีนอะไรพี่เล็ก มา
ไม่ไหว
แต่โว้ย
มาร้อนๆเลย
เกมหน้าอย่าแพ้นะ
ไม่แพ้แล้ว
บีมกินเอาเยอะไหม
เอาพอประมาณพี่ไม่ต้องอยากกินเยอะ
จริงเหรอ
มันจะอร่อยไง
พอประมาณนะอ่ะแบบบีมตักกินด้วย แล้วกินก็กดตีกันไปด้วยนะเดี๋ยวกูกินจานนี้นะ
ได้
เนี่ยเวลาเรากินช้อนข้าวผัดปูเนี่ย มันก็จะกินอย่างเงี้ย
โอ้ เอามาช้อนแบ่ง
อันนั้นช้อนแบ่ง
อ๋อเหรอ
ช้อนแบ่ง ขยับนิดเดียวได้กินข้าวฟรี
ขยับตีนทีนึงมีเด็กตายแถวนี้
โอ้
ยังสั่งปูผัดผงกะหรี่มาอีก
ดูเนื้อนี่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 
ใจ
อาบีมครับผมมาเลยฮะ
โอ้ยกินเป็นมื้อใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้
เสียเงินเท่าไหร่เนี่ย อ๋อฟรี <laughs> ลืม
เอาฟรี มื้อนี้ฟรี บีมมันเก็บมาดิเอาไปให้พี่เขาหน่อยดิบีอยากสั่งเพิ่มมากบีมสั่งได้เลยนะ
ขอให้มันลวกปากแตกอะไรไม่ได้
คนที่เพิ่งเข้ามาดูตอนท้ายอ่ะเอ้ยแล้วเขาไม่ได้ดูตอนแรกเขาจะไม่รู้ไงเขาจะงงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันนะฮะคืออย่าดูข้ามนะเทปนี้จริงๆแล้วอะต้องดูเลี้ยงแต่ต้นยันจบเลยครับอย่ากอข้ามเราจะเห็นความพ่ายแพ้ย่อยยับความสุขของ
ใช่ มันเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งไง
แต่อีกเกมนึงกติกาว่าไง
ก็เงินเดือนพี่ไง
แล้วอะไรแล้วไอ้บีมโดนเท่าไหร่โดนอะไร
อ้าวก็บอกแล้วไง6 เท่า
7 เท่า
เออ7 เท่าเออ
อ๋อ7 เท่าของกูเงินเดือนกูแล้วของมึงอ่ะ
เออเท่าเดิมดิ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นได้ไงไม่ได้ดิ
6 เท่าก็ได้6 เท่าก็ได้
อ้าว
อ๋อนี่ของมัน
อ๋อนี่ อันนั้นของมัน อ๋อเดี๋ยวนี้รวยเนาะนี่ให้รวยเพราะอะไรรู้ป่ะเงินพี่มัน โทษนะครับขอจานเปล่าไปครับผมจานเก่ามันเลอะ
ขอกินแบบฟูด
ไป ไปเริ่มดีกว่า หมึกดีกว่าเร็วๆ
อ๋อคอเลสเตอรอลนะพี่
บีมเขาบอกพี่กินไม่ได้เป็นคอเลสเตอรอลน่ะ
ปลาหมึกหวานคอเลสเตอรอลจะขึ้นได้ไงเล่า
ที่มึงพูดมานี่ไม่เกี่ยวเลยสัส ลองดูดิเพราะว่าพี่พูดไม่รู้เรื่องหรอก
เอาพี่พูดไม่ได้เหรอไหนลองพูดให้ก็ได้
เออ หนึบหนับหนึบหนับเปล่า
ขอให้ถูกด่า
อืม หืม
มาดีกว่ามาต่อปลาดีกว่า
ยังไม่จบอีก
ปลาเนื้ออ่อนทอดน้ำพริกสูตรโบราณ ทอดราดพริกสูตรโบราณอันนี้มันเป็นเมนูแนะนำเขาพี่ที่สั่งมาเขาเลยคอมเมนต์เกิดทั้งหมดอ่ะ
กินแล้วมันหวาน
อ๋อหวานอะไรอ่ะหวานปลาเหรอ
หวานหมู
ยังไม่จบ
อันนี้เดี๋ยวพี่ให้บีมกินได้ไหม พี่ไม่ค่อยถนัดปลาเลยอ่ะแต่ที่พี่สั่งมาเพราะมันเป็นเมนู recommend
อ๋อ
พี่แต่พี่ต้องชิมพี่อยากรู้ว่าเป็นไง
ได้
อร่อยบีมเอาไปกินอย่าให้เอาไปแบ่งกับป๊อปนะ บีมหมดแล้วบีม
อุ้ยตีไปที
เล่นเลยไหม
เอาดิ
เอาไหม
ได้เม็ดล้างแค้นเหรอ
ถึงเวลาแล้ว
เอ้ยหายง่วงแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย1-1หรือ2-2
1-1ดิ
2-2ไม่ได้ไม่มีใครถ่าย ขอเช็ดโต๊ะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะหน่อยครับสังเวียนมันต้องมี
มาตัวอะไร
เดี๋ยวผมเรื่องของผมเองอย่ามายุ่ง
ไม่บอกเลยนะอันนี้ที่เราเห็นจริงๆนะบอกแล้วว่าผมบัฟกันเองแล้วทำเองจริงๆ
ไม่ได้เล่นการพนันนะ
ไม่ได้ตัดแบบคืออันนี้คือมันเป็นความสนุกของกองผมเองผมก็ไม่ได้ยุ่งกับใครนะมันเป็นการทับถมถุย
ทับถมถุย
ทับถมถุยกันนะ บีมอยากให้อายไหม
ใช่ ผมขำ
เอาละครับผมบอกให้แป๊กเล่นลิกเตอร์ครับผมส่วนบีมเล่นซิล
ตอนนี้เรา
มา
ลงในสนามแล้วจุ่มจุ่มจุ่ม
ยังไม่เริ่ม
ไม่ใช่เริ่มเกมมันต้องมีเสียงจุ่มจุ่มจุ่ม
ครับตอนนี้ครับผมซิลเขาเริ่มไปครับปีกซ้ายครับลิกเตอร์อยู่ปีกขวาขวาปีกซ้ายปีกซ้ายปีกขวา บีมก็จะชกฟาด
เอาดิเข้ามาดิ
ไม่แรงนะลิกเตอร์
เข้ามาดิอุ้ยอุ้ย
เอา
เป็นไงล่ะ
เป็นไงมาโดนเลย
ให้เข้าไปให้เข้าไปป้อมเดียวไม่ได้ตีป้อมตีหมด ที่เมื่อกี้เขามาไม่แตกว่ะ
ไม่คุ้มไง เอาได้อีกทีฟันสองหนึ่งสองหลบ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 ไอ้ป้อมท้ายแล้วปะ อุ้ยโคตรแรง
จบ12 เดือนจบเลยคลิปเข้า
มึงสั่งไม่ด้วย สั่งคลิป
คุยกับคลิปด้วย
ไม่ต้องรีบหรอกใช้กูเดินเข้าถ่ายเขา
ไม่มันไม่ตลกพี่ถ้าเกิดเราเสียตังค์ We are the champion 12 คนแพ้มีสิทธิ์พูด
เอาก็ฝากหน่อยนะฮะกับกิจกรรมดีๆของ RoV นะครับผมวันที่ 15 ธันวาคมวันเดียวเท่านั้นครับตลอด 24 ชั่วโมงในวันที่ 15 ครับอย่าลืมโอกาสนี้นะครับพลาดแล้วจะเสียดายนะครับรางวัลก็มีทองคำ1สลึงมีนาฬิกา G-Shock กระเป๋าเครื่องสำอาง gift voucher ร้านที่ผมกินเนี่ยครับกุ้งทองซีฟู้ดมูลค่า 1,500 บาทแล้วก็ยังมี item ในเกมแจกด้วยนะฮะแล้วแจกทุกชั่วโมงจะมีเขาดาวอยู่นะฮะเขาเอาแค่คนที่เร็วที่สุดเท่านั้น
15 คนครับ
15 คนต่อชั่วโมงแต่มีทุกชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่ เออ
ถ้าเกิดคนที่จะไม่ได้รางวัลสมมุติว่าคนอยากมากินกุ้งทองเหมือนผมเนี่ยร้านกุ้งทองซีฟู้ดเนี่ยไม่ต้องห่วงเราโหลดเกม
ครับ อ่า
RoV ใช่ไหม
ใช่
เราเข้ามาโชว์ที่ร้านได้เลย
อ่า
กิน 1,500 ลด150 บาท
ใช่
อันนี้สำหรับร้านกุ้งทองซีฟู้ดนะ
นี่แหละจะเป็นไม่กี่ครั้งที่การเล่นเกมมีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
เป็นกิจกรรมของ RoV กิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับผมขอบคุณพี่เล็กขอบคุณแป้งมากครับผมที่ทำให้ผม
ครับ ครับ อ่า
อู้ฟู่กันเดือนนี้
อ่า
ขอบคุณมากๆนะครับผมและที่สำคัญ
โอเค พี่เล็กมือตรงกด format อะกดได้เลยตอนนี้
จะ format ทำเหี้ยเลย กูรีบปิดก่อนดีกว่า อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe พีทีแหละนะจะได้ YouTube Facebook แล้วเข้าไปไอ subscribe อีกครั้ง
ล้อเล่นกันล้อเล่นกันมีขำ
พูดเล่นพูดเล่นนะฮะคำขับแต่มึงจริงจังกูรู้แหม
ๆอะไร แข่งก็ต้องจริงจังแหละแต่ตังค์ไม่จริง
ไม่แต่ตอน จริง
ทำไมเสียงพร้อมเพรียง
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe พีทีแหลกครับทางช่อง YouTube Facebook และ IG ที่ p_e_แหลกกันด้วยนะครับผมฝากด้วยกิจกรรมดีๆของ RoV ขอบคุณร้านกุ้งทองซีฟู้ดมากครับผมขอบคุณมากวันนี้ไปก่อนนะครั
สวัสดีครับ
บ แหลกแหลก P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  E แหลก แหลกแหลก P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  E แหลก P E แหลก